สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม Meteor 350 นะครับผม จัดแต่งโดยร้าน OK Easy Shop ครับผม อย่างคันนี้ลูกค้าใส่ท่อแต่งแล้วก็ยืดสวิงอาร์มมาอยู่แล้วครับ แล้วก็มาจัดแต่งเพิ่ม ก็จะมีแฮนด์ครับ เป็นแฮนด์2ชั้นครับ ตัวนี้สูง 10 นิ้ว ซ่อนสายไฟครับสวยงาม เก็บสายไฟดีเลยครับ ตัวนี้หุ้มฉนวนเรียบร้อย ใส่กระจกทรง Sportster ครับ ทรงฮาร์เลย์ แล้วมีย้ายไฟเลี้ยวแต่งครับ เราก็จะมีตีเบาะใหม่ทำชุดหลังใหม่ครับ ชุดท้ายบังโคลนใหม่ ทำตัว subframe เบาะตีใหม่ออกแบบใหม่หุ้มใหม่ครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นโช้คตัว 12 นิ้วครับ โช้คแต่ง แล้วก็เปลี่ยนยางครับ เป็นยางของ V Rubber ครับ ขนาด 140/80 ครับ ขอบ 17 ครับข้างหลัง ข้างหน้าก็เปลี่ยนยางใหม่เหมือนกันครับ เป็นเบอร์ 90/100 ครับ ขอบ 19ทรงก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมครับ สั้นๆ ยาวๆหน่อย แผ่นที่ร้านมีหลายแบบครับ สนใจก็ลองเข้ามาดูในเพจได้ครับผม หรือว่าอยากจะเอาไปใส่รุ่นไหน ก็สอบถามได้ครับ สั่งทำได้ครับ อยากได้แบบไหน เก็บสายไฟเรียบร้อยครับ สวยงาม ไฟท้ายจะอยู่ด้านข้างครับตัวนี้ โอเคครับ ท่านใดสนใจรถจัดแต่งก็สอบถามกันได้นะครับผม ในเพจ OK Easy Shop ครับ ขอบคุณมากครับ